สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเดินสวนไผ่นะครับเราดูหน้าฝนมาดูหน้าแล้งกันนะครับ ก็ ธรรมชาตินะครับ มีสดชื่นก็ย่อมมีวัน เหี่ยวแห้งนะครับ หน้าฝนเป็นช่วงที่เขาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อุดมไปด้วยหน่อไม้นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งก็ เขาทิ้งใบนะครับสิ่งที่เราได้จากเขาก็คือ ปุ๋ยนะครับ ใคร ชอบเก็บเห็ดนะครับ ปุ๋ยใบไผ่นะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เห็ด ละโงกขึ้นเยอะเลยนะครับพี่น้องครับ ก็ เป็น เป็นอีกหนึ่ง ประสบการณ์ชีวิตนะครับ การได้ลงมือทำนะครับคือการได้สานต่อ ความฝันนะครับ คือการได้ออกเดินก้าวแรกนะครับ เส้นทางข้างหน้าไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะครับ แต่ก็มีวันถึงเส้นชัยนะครับ ดีกว่าการที่เรา ได้แต่นั่งคิดนะครับ ได้แต่นั่งคิดแต่ไม่ ไม่ออกเดินทางนะครับ ความฝันก็เหมือนกันนะครับ เราได้คิดเราได้ทำนะครับคือเราได้ ออกไปตามหาความฝันนะครับ ตรงนี้คือพริกนะครับ ก็ มองดูครับพี่น้องครับ กำลัง กำลังแทงยอดนะครับ ออกดอกเยอะแยะเลยครับเงินทั้งนั้นครับ อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแบล็กจินัวนะครับสายพันธุ์ของพี่หมอเล็กนะครับ สวนพ่อรักนะครับโคราชนะครับขอบคุณพี่หมอที่ สอนเรื่องต้นไม้ให้ผมนะครับ พี่เป็นพี่ชายที่ดีนะครับ เป็นพี่ที่ให้ความรู้นะครับให้ผมมาต่อยอดได้ถึงทุกวันนี้นะครับ เรื่องต้นไม้ต้อง ต้องขอบคุณพี่หมอนะครับ อันนี้ฝรั่งนะครับ เพิ่ง เพิ่งจะลงไปนะครับ ตัวนี้น่าจะลงไปเมื่อวานนะครับ ดูพริกครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ